สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกันกับแนวทางนะคะ แนวทางหวย แนวทางหวยฮานอยนะคะ สูตรของแอดนะคะ ทุกคน วันนี้ก็มาไวหน่อยนะคะ แนวทางเพราะว่าแอดจะรีบลงหวยไทยให้ทุกท่านนะคะ สูตรไหนที่เข้านะคะ เราจะทยอยลงก่อนเลยนะคะ หวยไทยสูตรไหนไม่เข้าค่อยตามตูดไปทีหลังนะคะ ท่านที่เข้ามารับชมรับฟังแล้วนะคะ แอดฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดเนาะ ทุกคลิปทุกแนวทางที่แอดนำเสนอนะคะ ฝากรับชมคลิปรับชมโฆษณาด้วยนะคะ ไม่เข้าใจตรงไหนนะคะ ถามได้นะคะ ถ้าแอดอะไรยังไงนะคะ เดี๋ยวแอดมาตอบนะคะ แต่ส่วนมากนะคะ ถ้าถามเกี่ยวกับตัวเลขในคลิปนะคะ แอดทำคลิปให้ดูแล้วทุกคนดูได้เลยนะคะ เพราะว่าบางครั้งแอดอาจจะไม่ได้ตอบนะคะ ทุกคนบางทีคอมเมนต์ถามนะคะ เราจะมารอเขาตอบตลอดก็ไม่ได้นะคะ ทุกคนเพราะว่า เออแต่ถ้าถามว่าแอดลงคลิปไหมอะไรอย่างเงี้ย แอดแอดแอดอาจจะตอบให้นะคะ แต่ว่าถ้าแบบว่าถามตัวเลขถามตัวอะไรในคลิปอย่างนี้นะคะแอดอาจจะไม่ได้ตอบนะคะ เพราะว่าแอดลงคลิปให้แล้วนะคะ ลงคลิปลงแนวทางให้แล้วก็ฝากรับชมด้วยนะคะ เพราะบางครั้งจะมาถามเอาเลยอย่างนี้นะคะแอดก็ไม่ค่อยได้ตอบนะคะ ไม่ค่อยได้ตอบนะคะ ทุกคนเราไม่ได้ดูใน YouTube ตลอดนะคะ เดี๋ยวจะหาว่าถามแล้วทำไมไม่ตอบเลยอะไรอย่างนี้นะคะทำคลิปให้ดูแล้วทุกคนก็ต้องดูเอาเองเด้อค่ะ ดูเอาเองเด้อค่ะ บางครั้งบางครานะคะ เราก็ไม่ได้ไม่ได้ว่างตลอดเหมือนกันกับ เอฟ ซี นั่นแหละค่ะแอดก็นอนบ้างอะไรบ้างนะคะ ก็ฝากขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาติดตามนะคะ แนวทางนะคะ ของช่องแอดนะคะ อาจจะมีเข้ามีหลุดนะคะ ไม่ได้เข้าตลอดนะคะ อยู่ที่ดวงด้วยอยู่ที่สูตรด้วยอยู่ที่บุญวาสนานะคะ ดวงเราสมพงษ์กันก็คงจะได้นะคะ ถ้าดวงเรา แป๊กนะคะ ดวงแอดนี่แหละค่ะแป๊ก ก็ขออภัยนะคะ ทุกคนแต่แอดนะอยากให้ เอฟ ซี ได้นะคะ เอฟ ซี หมาน เอฟ ซี เฮง เอฟ ซี ปังนะคะ ทุกท่านที่เข้ามานะคะ ก็พกความหวังนะคะ มาเต็มเปี่ยมเหมือนกันนะคะแอดก็เช่นเดียวกันค่ะ เวลาเราดูคลิปนะคะ เราก็อยากจะได้หวยนะคะ อยากจะได้ตัวเลขที่มัน เราจัดแล้วเราถูกนะคะ ทุกคนแต่บางครั้งบางครานะคะ มันไม่ได้เข้าตลอดเราก็ต้องอยู่ตามหลักความเป็นจริงด้วยนะคะแอดก็ขอบคุณทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกท่านเลยที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะ ทั้งสมาชิกใหม่สมาชิกเก่านะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ บางครั้งบางคราอาจจะไม่ได้ ไม่ได้ทักไม่ได้ทายนะคะ ทุกคนเพราะว่าอยู่ในโหมดขี้เกียจ <laughs> แอดมินช่องนี้ไม่ค่อยเหมือนช่องอื่นนะคะ ตามอารมณ์ก็ไม่ทันนะคะ บางทีก็อารมณ์สวิงเหลือเกินนะคะ บางครั้งบางคราก็จ้างเป็นจมเอียงดอกแอดว่าสัน เอฟ ซี ว่าเนาะค่ะเนาะ แอดก็จมไปละค่ะเพราะให้คลิปมันอันครบแปดนาทีนะคะ เดี๋ยวนี้นะคะทำคลิปไม่ค่อยไม่ค่อยนานนะคะ <laughs> ถ้าไม่สรุปหวยนี่เป็นอะไรที่แอดขี้เกียจมากนะคะ สรุปหวย <laughs> เอาตรงๆนะคะทุกคน แอดขี้เกียจมากเพราะแอดกลัวลืมมากเลยนะคะ ทุกคน เอามาต่อกันค่ะ มาต่อกันค่ะ โอ้ย ออกนอกโลกไปอีกแล้วนะคะแอด โอ้ยแอดกับไปของแอดนั่นแหละค่ะ มาดูกันนะคะ เข้าอะไรยังไงบ้างนะคะ เพื่อเราที่จะได้ไปของวันที่ สิบแปด เนาะ วันที่ สิบแปด นะคะ หลังคลิปนี้นะคะ เตรียมรับชมรับฟังแนวทางหวยไทยจุกๆเลยนะคะ เออ แนวทางไหนไอ้ปังนะคะ ก็จะลงให้ก่อนโดยเฉพาะปฏิทิน ปฏิทินอะไรบ้างนะคะ ปฏิทินตารางนะคะ หรืออะไรที่มันเข้านี่แหละค่ะ จะจัดให้ก่อนเลยนะคะ เด่นนะคะ เสาร์อาทิตย์นี่เป็นแนวทางหวยลาวนะคะ วันอาทิตย์นี่จะเป็นแนวทางหวยไทย ตอนเย็นก็จะ เอ้ย แนวทางหวยลาวพัฒนา ตอนเย็นก็จะสรุปนะคะ สรุปของหวยลาวพัฒนาให้นะคะ เพราะวันจันทร์ทุกคนทำงานนะคะ คงไม่ได้ว่างมาดูคลิปเนาะ ใครว่างนะคะ ใครว่างก็เข้ามารับชมรับฟังนะคะ แอดก็ลงไปตลอดของแอดค่ะ ลงเรื่อยๆนะคะ แล้วแต่อารมณ์ค่ะ ลงไปเรื่อยๆนะคะ บางครั้ง เอฟ ซี ก็ทวงเอานะคะ <laughs> ขออภัยนะคะ เอามาดูค่ะ เข้าอะไรบ้างนะคะ นอยกิจเข้าไปที่สามนะคะ นอยพิเศษหลุดนะคะ นอยปกติช่วงนี้ฮอตเหลือเกินนะคะ ปกตินี่ยังไม่พลาดเลยนะคะ รู้สึกว่าห่วยนานแล้วได้สายหลุดนะคะ ปกติเข้าไปที่แปด เข้าไปที่หก เอ้า เข้าเด้งเลยตัวนี้แปดหกค่ะทุกคน <laughs> โอ้ย นอย วี ไอ พี ตายสองวันแล้วเด้ ถ้าเดาไม่ผิดนี่แม่นบ่ วี ไอ พี นะคะ ทุกคนได้แล้วหนีเลยค่ะ สายวินสามตัวนะคะ สายวินสามตัวได้ศูนย์แปดสองนะคะ ตามคาดนอยพิเศษ นอยปกติ นอย วี ไอ พี วินสามตัวนะคะทุกคน ได้แล้วถอยนะคะ ได้รอบไหนนะคะ ในสามรอบนี้เราจะไปรอบไหนนะคะ ได้แล้วถอยได้แล้วหนีนะคะ อย่าวินต่อนะคะ เพราะว่ามันไม่ได้เข้าทุกวันเลย อุ้ยแต่ว่ามันปังเนอะวินเข้าช่วงนี้วินเข้าดีดีค่ะ เอาลองวินดูค่ะทุกคน โอ้ยมือแอดกับพ่องเก็บเฮ้ย อ่านี่นะคะ เจาะเข้าแค่แปดศูนย์นะคะ เจาะเข้าแค่แปดศูนย์ค่ะทุกคนเอ้ย นอยเอ่อหลักร้อยนี่เอาไปทำยังไงกันคะ <laughs> โอ้ย พวกเจ้าขึ้นเลิศแห่นะคะ หลักร้อยนี่ อ๋อ นี่ไงเราก็ไปจับใส่ศูนย์แปดนะคะ เอาสองมาใส่กับแปดศูนย์ก็จะได้ อ้าวไม่ใช่สิเฮ้ย โอ้โบแมนโบแมนค่ะโบแมน <laughs> มันมันออกศูนย์แปดสอง โอ้ย ข่อยเมาขี้ตาบ่เฮ้ย ขออภัยค่ะ ขออภัยด้วยค่ะ อ่า ตามนี้เลยนะคะ เจาะเข้าปกติ ปกตินี่เข้าไปที่แปดศูนย์นะคะ อันนี้เข้าเจ็ดเก้าเลย แอดก็เว้ากับหัวไปจังสิละค่ะ บางครั้งก็เหมือนคนบ้าค่ะ บางครั้ง เอฟ ซี ก็ถามคำอะไรเพิ่นว่า โอ้ย ให้แอดหัวแน่ แอดก็เว้ากับหัวผู้เดียวค่ะ นึกออกไหมคะทุกคน อัดคลิปแล้วพูดอยู่คนเดียวนะคะ พูดอยู่คนเดียว ขำอยู่คนเดียว หัวขวนอยู่ผู้เดียวค่ะ มันก็แบบแล้วแต่อารมณ์ค่ะ บางทีก็บิ้วตัวเองนะคะ ให้อารมณ์ขัน โอ้ข่อยเลยอยากหัวเจ้าของยังวะ แต่ละมื้อแต่ละเด ร้อยพันเหตุการณ์นะคะทุกคน อ้าวนี่นะคะทุกคนนอยกิจนะคะนอยกิจมาเลยนะคะหวยฮานอยของวันที่สิบแปดนะคะวันที่สิบแปดเด่นหกเจ็ดแปดนะคะหกเจ็ดแปด หกห้า หกหก หกเจ็ด เจ็ดห้า เก้าเจ็ด เจ็ดเจ็ดนะคะแปดห้า แปดหก แปดเจ็ดนะคะทุกคนตามนี้เลยนะคะปากกาสีแดงนี่คือตัวที่แอดกลับให้นะคะตามสูตรจะมีเก้าคู่เก้าชุดนะคะในตารางจะให้เป็น ให้ไปเป็นหกเก้าแปดศูนย์นะคะเจ็ดห้าหนึ่งนะคะหกเจ็ดแปด หกเจ็ดเจ็ด หกหกแปดนะคะหกหกเจ็ดนะคะห้าเจ็ดแปด ห้าเจ็ดเจ็ด ห้าหกแปด ห้าหกเจ็ดนะคะทุกคนกันเบิ้ลกันหามได้เลยนะคะกันเบิ้ลกันหามเพราะว่าจับเบิ้ลได้นะคะจับเบิ้ลได้กระหน่ำเลยนะคะหกหกเจ็ดเจ็ดนะคะนี่จับเบิ้ลได้เลยนะคะหกหกเจ็ดเจ็ดเห็นบ่นี่ กันเบิ้ลกันหามเลยนะคะทุกคนหลักร้อยให้ไปที่สามสี่ห้านะคะหลักร้อยสามสี่ห้าเลขทูปของเรานะคะเลขทูปของเราอยู่ที่ตัวนี้นะคะแล้วก็มันก็เป็นตัวแปลงนะคะทุกคน โอ้ยแอดก็เก็บเงินซื้อโทรศัพท์ใหม่อยู่ค่ะช่วงนี้ สิมีไผบริจาคแอดบ่เนาะ เก็บเงินซื้อโทรศัพท์ใหม่นะคะเก็บเงินซื้อโทรศัพท์ใหม่ผู้ละได้ครบผู้ละภาพจังสีชัดเด้อค่ะ เออนี่ร่วงอีกแล้วค่ะทุกคนไม่ไหวแล้วนะคะสภาพ <laughs> ร่วงอีกแล้วนะคะ นี่แหละค่ะทุกคนเอาแคปเอาเลยนะคะแนวทางนะคะนอยกิจสี่ห้าน้อยพิเศษเจ็ดแปดน้อยปกติห้าหก อัดคลิปยามใดง่วงนอนยามนั้น วี ไอ พี ศูนย์หนึ่งนะคะกาชาติห้าหกสามัคคีหกเจ็ดนะคะพัฒนาสองสี่นะคะทุกคนเอาแคปเอาเลยค่ะอันนี้เป็นแนวทางหวยฮานอยนะคะช่องของแอดจะมีแนวทางฮานอยแอดแนวทางฮานอยล้านนะคะฮานอยล้านนะคะแล้วแต่อารมณ์นะคะสิลงยามใด <laughs> สำหรับคลิปนี้แอดลาไปก่อนสวัสดีค่ะโชคดีค่ะทุกท่าน